สิ่งอื่นประการใดอาจพ่อน้องพีมสิบ่ได้บอกตรงๆก็อย่าเครียดอย่าขมอย่าโกรธให้กันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจื้อบ่ได้เนาะ <laughs> มันหลายคลิป
มันจือบ่ได้แต่คันผู้ติดตามนั่นคือจะน่าจะได้อยู่เด้อพี่น้อง
ต้องเบิ่งไล่เบิ่งในคลิปเอาเนาะค่ะ
ครับไล่เบิ่งในคลิปครับผม
ครับส่วน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือส่วนหลายคนก็ติดตามคนหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเมตตาสงสาร
ค่ะ ค่ะ
อาจจะบ่ได้ ติดตามคักปานใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อน้องพีมขอขอบคุณนะครับเด้อ FC สายบุญทุกท่านผู้อยู่ต่างประเทศก็ดีครับ ผู้อยู่ต่างจังหวัดก็ดี ทุกคนครับที่เป็นสายบุญ FC ทุกท่านครับผม สาธุ
ค่ะค่ะ ค่ะบัดนี้เป็นคุณแม่เนาะค่ะน้องพีมสิไปแต่งตัวมารำถวายอีกเนาะค่ะ มื้อเช้าบอกให้รำเพิ่นบ่รำเด้อค่ะน้องพีม
อ๋อแตกคักเนี่ย
แตกเทิง
อ๋อดีใจด้วยครับ
ครูเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงส่งกราบองค์ยา
รำด้วยสายญาณบารมีบ่เคยมีการซ้อมเป็นการรำครั้งแรกนะคะ
ละเจ้าเอ๋ย
วันโทรหาอาจารย์เนี่ยเพิ่นโทรมา กำลังไลฟ์สดอยู่อันเอาโทรศัพท์โทรหาอาจารย์เนี่ย
จานไหน
ศรีสุมัง
สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมา
เพิ่นโทรเขาเคียงข่อยไลฟ์สดอยู่ ค่ะ ทางพระอาจารย์นิคมก็ดีใจหลายเลขเพิ่นเข้าเทิงสองหม่องเนาะค่ะเนาะ
ผีผูกคอตาย
เทิงผีผูกคอตายเทิงอัญญาสินลามเนาะค่ะ เพิ่นได้โทรเข้ามาคืนก็เลยหายไปจักหน่อยเด้อค่ะ
เรา บุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผลงามตระการวังคำชะโนด
โทรขึ้นเพิ่นนะ ค่ะเป็นการรำครั้งแรกของแม่น้องพีมกับพ่อน้องพีมเด้อค่ะ
เมืองแมน
อาจารย์อย่าเพิ่งโทรมาเด้ออาจารย์อย่าเพิ่งโทรมา
อันบอกแล้วในเลขแล้วเขาอยู่
แผ่นดินแห่งมนต์นาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนเขาของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋
ค่ะ
ย
สดุดีองค์นาคีเจ้า
เป็นการรำโดยที่บ่ได้ซ้อมเป็นการรำครั้งแรกเด้อค่ะ
ดวงพระเนตรดาวสง่างามผุดพอง
ระวังไหน
อ๋อเลข
นางฟ้านาคี
เลขแล้วเขาติ
ผีผูกคอตายเข้าอยู่
ดุจดัง
<laughs> แล้วดีใจ
สว่างลา
เฮงเฮงถูกไหม
เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลา
ค่ะ ต้องค่อยจับเอาเด้อค่ะเพอเลขเพิ่นมาเทั้งเลขธูปเทั้งเลขความฝันเนาะค่ะเนาะ
แต่ความฝันจะแม่น
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ
อาจจานี้อ้อยซอยงามกว่าหง
อาจสิเลขต้นบักขามแหน่จั่งซี้เนาะค่ะก็ค่อยจับไปเรื่อยๆนะคะ
วรกายเหลืองทองงามสุขอารา ม องค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแคน คิ้วโกงโค้งคันโกง
<laughs> ซื้อบ่ถือคือกันค่ะ
ดังจันเสี้ยวเลี้ยวงาม
FC ซื้อบ่ถือคือกันค่ะซื้อลอตเตอรี่ 72มันไปออกเลขบนค่ะ
เล ขานนาม องค์นาคินีสีปทุม
38ว่ามันออกแล้วแอดมินก็บ่ซื้อคือกันค่ะ เลขอายุคุณแม่น้องพีมเนาะค่ะเนาะย้ำแล้วย้ำอีกแถมเลขธูปมาตรงกันกับเลขคุณแม่น้องพีมอีก
ละแม่นว่าบัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขท้องเหลืองเขียวแก้วดูดังแผ่วแทงทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดูริยาเทวสินตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้าเล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละมิตรธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดด้านดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองพระลงยาทานบริวารนั้นกวงใหญ่ไพศาลองค์เทพีสิบาดาลประทานพรลูกล้านทาน
มาแล้ว
โอ้ยิ้มปูยิ้มปุ้ยมาและค่ะ FC ยิ้มปูยิ้มปุ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยิ้มปูยิ้มปุ้ยมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดี FC ก่อนเร
สวัสดีค่ะก่อนโอ้
็ว
เพิ่นอยากล่ำบ่หันบอกให้ล่ำเพิ่นมาล่ำ เอาสิล่ำครูกับคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
ก้มลงกราบปู่สามครั้งค่ะคุกเข่าลงกราบสามครั้งโอเคหนึ่ง สอง สามลุกขึ้นเลยค่ะ
ถูกเลขอายุค่ะ
ลำ
อายุแม่น้องพีมคลิปแรกต่องวดนะคะแล้วก็
นิมนต์เด้อขันหน่อยเอ้ยปู่ย่า
472นะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ที่เพิ่นฝันคลิปแรกนะคะ ถูกของคุณแม่น้องพีมนะคะ กับคุณพ่อน้องพีมจุดธูป383นะคะ นี่เพิ่นกะล่ำแก้บนเด้อค่ะ
และบันดาลแด่ลูกหลานเจริญพล ขอคุณพระชินสีนาคนาคีและนาคา ทรงโปรดมาเมตตา
มาทั้งครอบครัวเลยครับโอ้
ให้พ้องข้าสุขสมดัง
มาละค่ะ มาละค่ะ
ที่ ให้สม
องค์ปู่ลงละค่ะ มาละค่ะ ค่ะต้องติดตามทุกๆคลิปเด้อค่ะ FC คันเบิ่งคลิปเดียวมันก็บ่ถูกเด้อค่ะ ต้องเบิ่งทุกๆคลิปนะคะ
ครอบครัวทั้งสาม
เพราะว่าเราก็ใช้วิจารณ์ในการรับชมเนาะมันก็มีหลายคลิปความน่าเป็นไปได้ก็
พ่อแม่ลูกนะครับผม
มีเทิงเลขธูปมีเทิงเลขต้นบักขามเทิงเลขความฝันเนาะค่ะจะเข้าเลขความฝันแม่น้องพีม กับเลขธูปพ่อน้องพีมนะคะคันสิว่าไปแล้วก็เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ แต่ว่าบ่หันเฮาเน้นแต่น้องพีมเนาะค่ะเลขน้องพีมบ่เข้านะคะมาเข้าของคุณพ่อนี่เข้าสองงวด คุณแม่นี่เข้างวดแรกนะคะเพิ่นฝันทั้งบนทั้งล่างนี่จะเป็นของคุณแม่ เป็นการรำครั้งแรกเลยเด้ค่ะนี่ รำแก้บนก็บ่คิดว่าเพิ่นจะรำได้เนาะค่ะเนาะ
สาธุครับสาธุครับ
เพิ่นเอาอีกบ่ เอาอีกบ่พ่อพ่อ
พอแล้วครับพี่บงพอแล้วครับพี่น้องครับ
<laughs> ค่ะ
ครั้งแรกครับผมครั้งแรกในชีวิตเออพี่น้อง
บ่เคยรำจักเทื่อเนาะ โอ้ยก็รำงามอยู่เด้
พอน้องพิมพ์กับบ่ได้ซื้อจักบาทนะครับขอ บารมีของปู่ย่าให้ FC ทุกท่านถ้าท่านใดบ่ได้ติดตามก็อย่าเสียใจเด้อ อันนี้คือพอน้องพิมพ์ขอให้ FC หรือสายบุญทุกท่านนั่นเพราะด้วยกำลังทรัพย์ของทุกท่านที่บริจาคมาค่าขนมน้อง ค่าสร้างศาล
ครับ
พ่อน้องพิมพ์ปลื้มปิติยินดีที่จะได้ร่วมบุญน้ำกันพ่อน้องพิมพ์ได้ขอเด้อครับเด้อมือวันพระใหญ่
วันพระใหญ่ที่ต่องวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม่นครับแต่สิ่งอื่นประการใดอาจพ่อน้องพิมพ์สิบ่ได้บอกตรงๆก็อย่าเครียดอย่าขมอย่าโกรธให้กันเด้อพี่น้องเด้อ
มันจื่อบ่ได้เนาะค่ะ
มันเจอบ่ได้แต่คันผู้ติดตามนั่นคือจะน่าจะได้อยู่เด้อพี่น้อง
มันหลายคลิป ต้องเบิ่งไล่เบิ่งในคลิปเอาเนาะ
ครับ
ครับไล่เบิ่งในคลิปครับผม
ค่ะ
ครับส่วน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นคือส่วนหลายคนก็ติดตามคนน้อยนะครับเนาะ
ครับ
ด้วยความที่ว่าเมตตาสงสาร
ค่ะ ค่ะ
อาจจะบ่ได้ ติดตามคักปานใด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อน้องพิมพ์ขอขอบคุณนะครับเด้อ FC สายบุญทุกท่านผู้อยู่ต่างประเทศก็ดีครับ ผู้อยู่ต่างจังหวัดก็ดี ทุกคนครับที่เป็นสายบุญ FC ทุกท่านครับผม สา
ค่ะส
ส
ธุ
าธุค่ะค่ะพ่อน้องพีมขอบคุณ
าธุครับ เกิดพ่อน้องพีมครับ
ทั้งน้ำตาเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นปลื้มปิติหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นแก้บนเนาะค่ะ
ครับผม ส่ วนคุณแม่น้องพีมนี่คือฝันต่องวดว่าพญานาคมาหาสององค์
จ้ะ
472ที่แปลให้ทาง
472 เนาะต่องวดเด้เนาะค่ะ
ช่อง ครับต่องวดครับต่องวด
แล้วก็ลูกชายฝันเห็นคุณแม่อายุ
ฝันเห็นแม่
แม่อายุ10
สามเท่าใด
38จ้ะ
38พอดี
จ้ะ
พอดีเนาะเราบ่ได้ดึงลอตเตอรี่เนาะเราดึงแต่ 72พญานาคสององค์
จ้ะ
ครับ สามารถเข้าไปดูในคลิปได้นะครับผม
<laughs>
คลิป วันพระใหญ่แล้วก็คลิปฝันต่องวดนะครับ
อืม ค่ะ
โอ๊ยสั่น
ซันเนาะค่ะเอาบาดนี้
<laughs> FC ส่วนมากก็คือ
ของคุณแม่น้องพีมนี่ อั่นเขานี่งวดแรกหรือเขาจักงวดแล้วค่ะตามที่ฝันมา
พูดถึงฝันนี่มันก็บ่แม่น
3 งวดแล้ว
3
แต่หั้นบ่ได้บอกซื่อจ้ะ
แต่ยังบ่ได้ซื้อครับ
บ่
รอบว่างหั้นก็
ครับ
ฝันคือกันกับรอบว่างก็ฝันเกี่ยวกับพญานาคคือกันล่ะจ้ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้เขามาสามงวดแล้วแต่ว่าหั้นบ่ได้บอกผู้ใด
บ่จ้ะ
แม่นครับ
งวดก่อนก็หางจิ้งจกตกใส่หัว
<laughs> ก็บ่ได้ถามเนาะ <chuckles> ว่าเขาจักงวดแล้วลืมถาม <chuckles>
จ้ะ จก แล้วก็จับเบิ่งก็มีหางขี้เกียจติดมือมาบัดนี้ก็ใส่อายุอีกต่างหากซี้ล่ะจ้ะ
โทรศัพท์เปิดเครื่องนี่คืออีด่าคัก
ครับอายุก็
งวด
เด้พี่น้อง
38
จ้ะ
งวดที่แล้วก็เข้าอายุเพิ่นเดะขี้เกียจตกใส่มือเนาะตกใส่หัวเนาะ
ใส่หัว บัดพอจับออกขี้เกียจหางขี้เกียจเลยหล่นใส่มือ <laughs>
อืมโดนใส่มือ ออกอายุจ้ะบ่เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ บาดบ่หั้นลูกชายฝันเห็นบ่
จ้ะ
ฝันเห็นแม่น้องพีมเนาะ
ครับ
ว้าบ้านว่างเท่าอยู่นี่
อ
แล้วก็ฝันเห็นพืญานาคมาหาสององค์
มค่ะ
ว้า
ก็มีอั่น
จ้ะ
ว่างกันเลยแม่
พญานาคเป็น7
<chuckles>
สององค์ก็คือ72โอ้โห
จ้า
ครับถ้าได้ลงคลิปอยู่ครับผม
มื้อเช้านี้ก็มี FC ซื้อนำอยู่แม่นบ่ค่ะ อันคือว่าไปพ้อเพิ่นถามอายุอยู่
มาจากเพิ่นบอกให้ตีความฝันให้เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นงูซ้ำต้นตาลนั่นล่ะเลื้อยมาหาเพิ่นื
อ๋อ อ ม
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอันให้ไปส่งป้าหน่อยได้ไหม
ครั้งแรกที่เรานี่
เพิ่นถามงูจ้ะหนูก็เลยว่า
เป็นแปลกๆเป็นบื้อบ้าบื้อบ้า
ไม่ใช่เลขทำไมไม่ใช่7ล่ะคะเพราะว่าถ้าเป็นงูก็จะ7นะไม่ใช่7แล้วก็ไม่7 1ก็ 72หนูก็เลยบอกว่าสิจ้ะ
อืม อ๋อ
พอดีหนูขี่รถอยู่ก็เลยแบตก็เลยหมดนะจ้ะ
อืม โอ้
อืมๆๆค่ะก็ถือว่ามีแต่คนฝันเห็นงูเนาะค่ะเนาะ แปลกที่ว่ามานี่จะฝันเห็นงูเห็นพญานาคนำไปสององค์ของอ้ายสิทธิ์นี่เพิ่นก็ยังฝันเห็นพญานาคขึ้นกกไม้สองงา
อืม
หันตีบ่เป็นซื่อๆหัน72เด้หั้นน่ะ
ให้
เออ
ฝันเห็นจระเข้ก็บ้องกันเนาะ
งูขึ้นมีสองงาเพิ่นว่า
งูจระเข้เนาะมาใกล้ๆหนูเห็นไหม
อืม
เมื่อนั้นก็ฝันอีเข้เนาะ
เรายังไปต่อได้พี่
ฝันเห็นอีเข็ม
ดู
ตีบ่ค่อยเป็นนะฝันเห็น
แม่นค่ะ จ้าก็ตี
ใส่บุญ
อีเข็ม
บ่เป็นเนาะ
บารมีพี่ด้วยเลย
เนาะ
ก็มายืนต่อหน้าหนูแล้วก็ลงไปซื่อนี่
เราเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณนี่เป็นการแก้บนเนาะบนบังใดนี่เนาะค่ะ
จ้า <laughs> จ้าเมื่อยหลายจ้าโอ้
<laughs> รุ่นเลข
ย
บ่รุ่นเลขจนมือสั่นเบิด
บ่เคยรำจักเที่ยแล้วจ้าครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า